รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Exclusive.
เฮ้ยเฮ้ยนี่ทางนี้นี่อ่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รายการลับลวงพราง Exclusive มาแล้ว
Exclusive
เล็กวาสนา นาน่วมรายงานตัวและ
สุภฤกษ์ธงชัยฤทธิ์อูดคอมแบท
อูดคอมแบทนะรายงานตัววันนี้เราสองคนนะคะมาพบกับคุณผู้ชมนะเพราะว่าโอ้โหนะคะตอนนี้เรื่องที่ฮอตที่สุด
คือเรื่อง
ปรองดอง
เคยเห็นยัง
อ้าวอะไรอ่ะปยป
ปองดองปยปประยุทธ์ป้อม
อ่าประยุทธ์ประวิตรป้อมประยุทธ์ยาวไปยาวไปอะไรไม่ใช่เหรอ
โอ้ย ปรองดอง
อ่ะปรองดอง
ครับเคยกินแต่มะม่วงดองมะยมดองมะขามดอง แต่ไม่เคยกินปรองดอง
อ่ะจากนี้แหละจะได้กินและได้ลิ้มรสของปรองดองว่าเฮ้ยมันต้องอร่อยสิพี่ถ้าถ้าสำเร็จมันคงจะอร่อยหวานละมุนลิ้นสำหรับประชาชนทั้งประเทศแต่ถ้าไม่
อยากกินมะปรางดอง
แต่ถ้าไม่สำเร็จปรองดองคงจะเปรี้ยวน่าดูแหละพี่
ครับ โอ้โหเปรี้ยวเลยตอนนี้เปรี้ยวแน่เลยถ้าไม่สำเร็จนี่เปรี้ยวแน่เลย
โอ้ย อ่านะคะตัวฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะคุยกันนะคะว่าแนวคิดแนวทางการปรองดองของท่านนายกกับบิ๊กป้อมเนี่ย
ครับ จะเป็นยังไง
อ๋อนะคะโดยเฉพาะดูเลยว่าขุนพลที่ทำหน้าที่ปรองดองนะคะโดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.
ครับ กลาโหมบิ๊กช้างอ่า
เหล่าทัพ อ่าแล้วที่สำคัญคือเรื่องของ MOU เรื่องของการออกกฎหมายเรื่องของการเชิญมาคุย
นั่นน่ะสำคัญที่สุดก็คือว่าไปเชิญเข้ามาเขาจะมาคุยหรือเปล่า
นะคะ อืม
นั่นแหละ
คุยแล้วลงนามหรือไม่ลงนาม
นั่นแหละ
อ่านะฮะหรือถ้าแต่ถ้าอ่าเขาบอกว่าลงนามแล้วไม่ทำตาม
มาลุ้น นั่นน่ะสิ
เอาเขาก็ออกเป็นกฎหมายไงนะฮะอ่าเดี๋ยว
นั่นน่ะ ครับก็อย่างที่ลุงป้อมบอกกฎหมายลูก
ใช่ นะฮะ
จะคลอดออกมาต้องเบ่งกันหน่อยนะ
อ่านะเดี๋ยวเราได้คุยกันในช่วงของ
ครับ
News Update นะคะแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องคุยกัน
ครับ
อุ้ยกองทัพเรือพี่
โอ้โหมโหฬารจะมีเรือดำน้ำด้วยนะครับ
โอ้โหปีปีหกสิบเนี่ยต้องมีแล้วล่ะเพราะว่าเขาบรรจุในงบประมาณปีหกสิบไปแล้วนะซึ่งตอน
ท่านผู้ชม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้านอันนี้ซื้อลำแรกซื้อทีละลำ
ลำแรก อีกสองลำกำลังจะต่อเฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยอีกสองลำก็ต้องรอมีงบก่อนก็
<laughs> ครับ
ในภายในสิบเอ็ดปีเนี่ยแหละให้ได้
จะอยู่ถึงไหมเนี่ย
สามลำเฮ้ยพี่พี่ต้องอยู่ยันเก้าสิบ
ไม่ อยู่แค่ดูลำแรกก่อนดีไหม
โอ้โหพี่ป๋าเปรมยังอยู่ตั้งเก้าหกเก้าเจ็ดเลย
โอ้งั้นผมต้องแข็งแรงเลยเหรอ
เออพี่ปู๊ดอยู่ถึงอยู่แล้วพี่ปู๊ดหน้าเด็ก
ครับ อาหารหน้าเด็ก
อ่ะนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือนอกจากนี้นะฮะโอ้โหอีกหน่อยกองทัพเรือเนี่ยจะต่อเรือฟริเกตเอง
ใช้เองต่อเองเงินไม่รู้อะไร
โอ้โห เพราะว่า ใช่เพราะว่าเดิมเนี่ยเราไปให้ลำล่าสุดเนี่ยเราไปให้เกาหลีใต้ต่อให้นะฮะเพราะ
ต่างประเทศ อ๋อ ฮะ จะได้ปีหน้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ปีหน้าจะมาแล้วเพราะว่าผบ.ทร.เพิ่งไปปล่อยเรือลงน้ำมา
ไปไปไปกับใคร
ไปกับหวานใจไงเขาต้องให้ผู้หญิงปล่อยเรือลงน้ำมันเป็นประเพณีอ่านั่นแหละนะฮะ
คุณนายแมวคุณนายแมวชื่ออะไรนะ
ปราณีอาลีนิดนะนะเพราะฉะนั้นนี่แหละก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นก้าวหนึ่งในการพัฒนาเรื่องของการต่อเรือนะคะอุ๊ยหน่อยเราจะต่อเรือฟริเกตได้เองนี่โอ้โหนะคะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วเราก็จะเอามาคุยกันในเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา
ราณี นิด ครับ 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 ครับ
News Update กันค่ะพักค่ะ
Exclusive.